เพชรพารวยสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาเซียนเขมราฐ วันศุกร์ที่22พฤศจิกายน2567 FC ก็ถามหลายถากันหลาย เพราะว่าเลขวินเพิ่นมันบ่เคยหลุดนะ เนาะพี่น้อง เมื่อวันพุธลาวพัฒนามันออกเบิ่นออกหามนี่คือ575ล่างกับ55นี่พี่น้อง ล่าง55ของเพิ่นนั่นเลขวินเพิ่นเข้าถ้าจับคู่บ่เข้า ก็คือยังบอกล่ะพี่น้องไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้3ตัวต้องมาให้เห็น บ่2กับ1เห็นบ่มันมาหานี่มาบนล่างเลย ก็บอกแล้วไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ คันบ่มักเพิ่นจับคู่นั่นเฮาจับเอา มาใส่4 5 6เห็นบ่ เลขมันเบิ่นมันก็เลยบ่เข้ามันจับคู่ก็ติดหาหลายเด้52 50 56เลขบัดออก75เห็นบ่ ผิดแต้มเดียว แต่เลขติดเลขวินเพิ่นบ่เคยหลุดที่พี่น้องเลขติดเลขวินเพิ่นบ่เคยหลุด เพิ่นจับให้4คู่เลขบ่หลาย FC ก็ถากันว่าเลขเพิ่นมันหน่อยคู่ แต่ว่างวดนี้เพิ่นจัดให้ชุดเต็มที่พี่น้องเด้อ งวดนี้เพิ่นจัดให้ชุดเต็มของเซียนเขมราฐนะ ที่แน่ๆนี่คือเลขวินเพิ่นนี่ล่ะพี่น้องมันบ่หลุดมันเก่ง เลขวินเพิ่น เฮาบ่มักเพิ่นจับคู่เฮาก็หามาใส่เอา FC พี่น้องคนใดสนใจเข้ากลุ่มเพชรพารวยเข้าฟรี มักแนวทางหวยหุ้น พี่น้อง แนวทางหวยหุ้นเด้อพี่น้องเด้อถ้าชอบถ้ามักก็เลย เข้ามาพี่น้องบ่ได้เสียเงินดอกเข้าฟรี เข้าฟรีเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะพี่น้องมาเบิ่งนำกัน แลนำกัน งวดนี้บ่มี โลโก้ชื่อเสียงเรียงนามเลยตัวนี้ วันศุกร์22
ไปแปรงฟันไป ไปแปรงฟันเร็ว
เซียนเขมราฐ เลขติดบนล่าง ได้ตัวเก่าพี่น้องเลขติดบนล่างเพิ่นได้ตัวเก่า ได้ตัวเก่า4 5 6ได้ตัวเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ได้ตัวเก่า แต่เพิ่นก็ เน้นให้ที่4รอง6เด่น4รอง6เด้อพี่น้องเด้อ สายวิ่งสายแล่นสายหลุดก็ได้ เด่น4รอง6งวดนี้เพิ่นจับให้ชุดเต็มเลย ชุดเน้นเลยเป็นชุดเต็มชุดเน้นเลยล่ะไป เน้นสุดๆเพิ่นบอก42 43 4 44 45 46 47 48 เลข8ได้พี่น้องเด้อเลข8 48งวดนี้เพิ่นจัดให้ชุดเต็มพี่น้องเพิ่นจัดให้ชุดเต็มเลย8คู่นี่49เพิ่นจัดให้ชุดเต็ม จัดให้ชุดเต็มแต่เพิ่นก็มีตัวเน้นตัวเด่นเด้พี่น้องเพิ่นมีเน้นมีเด่นให้เด้ เห็นบ่เลขวิ่ง4 5 6นี่เพิ่นเน้น4ร่อง6เห็นบ่ แต่ว่า5นี่เพิ่นจับคู่เดียวนึงพี่น้อง5นี่เพิ่นจับคู่เดียวคือ4 5ตัวเดียวนึง จับคู่เดียวเม็ดเดียว แล้วเพิ่นก็เน้นเม็ดเดียวเพิ่นมั่นใจคัก เม็ดเดียวหางเดียวแขนโจโก้เลยพี่น้อง47เม็ดเดียว พี่น้องอย่าลืมบนล่างไปกลับเด้อ บนล่างไปกลับ นี่เม็ดเดียวแขนโจโก้ ตัวกันตัวร่องก็อย่าลืมอย่าป่าอย่าถิ่มเด้อพี่น้องเด้อ เลขนะ เพิ่นจัดมาให้ชุดเต็มแต่เพิ่นเน้นให้แค่เม็ดเดียวนึง เห็นบ่ แต่ตัว4 5นี่เป็นตัวร่องนะพี่น้องเนาะ ขีดตามเพิ่นนะพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่งลายมือของเพิ่น เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อของเซียนเขมราฐเดี๋ยวขีดทวนเด้อพี่น้องเด้อ คันว่ามักเพิ่นจับคู่เฮาก็หามาใส่แล้วกัน4 5 6แล้วก็ เพิ่นจับคู่มีแต่4หลัก4อย่างเดียว ให้ว่ารูดเอารถพี่น้องรูด4เลย42 43 44 45 46 47 48 49อันนี้คือชุดเต็มของเพิ่น ถ้าพี่น้องมักหาก็เอารูดหามัก6ก็รูด6เด้อพี่น้องเด้อนี่เห็นบ่เพิ่นจับแต่4เนี่ย8คู่ หลายคู่แต่เพิ่นก็เน้นให้เม็ดเดียว47เม็ดเดียว แขนโจโก้ปานหมกหวกพี่น้องมาเบิ่งลายมือของเพิ่น ตัว4 5นี่มันเป็นตัวร่องแล้วเพิ่นขีดเส้นใต้ตามเพิ่นให้มานี่ งวดนี้เพิ่นลืมใส่โลโก้พี่น้อง ของเซียนเขมราฐเด้อพี่น้องเด้อตามนี่ล่ะ เอามักตัวใดชอบตัวใดเฮาก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง บ่มักเฮาก็ผ่านนะพี่น้อง เอามื้อแลง สองทุ่มครึ่งขอให้พี่น้องมันๆเฮงปังๆกัน ขอบบุญขอบคุณเซียนเขมราฐหลายๆครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม